สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมาไม่ได้เชิงรีวิวหรอก มาอวดดีกว่าเขาเรียก ก็สั่งของไปนะครับ ตั้งแต่วันศุกร์แล้วก็เพิ่งได้ของวันนี้นะครับ นี่ เป็น Line Mobile นะครับ Line Mobile คือใช้เครือข่าย ดี แท็ก นะ ก็จากที่มีประเด็นกันที่ไปอ่านๆมาผ่านๆเห็นเขาบอกว่า ดี แท็ก ขอซื้อชื่อไปทำนะ เป็นเครือข่าย ข้อดีของซิมนี้ดียังไง เราสามารถที่จะเลือกเน็ตเป็น Unlimited Unlimited ในที่นี้คือแบบความเร็วสา อ่า สอง สองห้าหก กิโลไบต์ per second แล้วก็ถ้าสมมติว่าบางช่วงเราต้องการเน็ตความเร็วแบบฟูลๆเลยอย่างเงี้ย มันก็เลือกได้ เอ่อ โปรที่สมัครมานี่เป็นโปร สิบเก้า บาท จะใช้เน็ตได้ หนึ่งจุดห้า จิก แล้วก็เล่นตัว Line Messenger Line Video Call Line ที วี ดูได้หมดเลย ก็มาดูกัน แพ็กเกจค่อนข้างแบบไม่ได้หนาหรอก ฉีกไม่เป็น อืม นี่มีกระดาษมาด้วยบอกว่า โปรโมชั่นคืออะไร แค่แดฟึบ ไม่ต้องดูเยอะ อ่า มาต่อ เดี๋ยวต้องรีบละ ถึงเวลา ก็ ฮัลโหล ไม่มีอะไรหมดแล้ว ให้มันจบไปมีแค่นี้แหละ ครับ ก็ อ่ะ เรามาให้ดูก่อน อันนี้คือแพ็กเกจของตัวกล่องซิมให้มาเนาะ ก็ อ่ะ เรามาเปิดดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ง่ายๆ มันก็บอกเลยว่า เป็นอะไร มีซิมทั้งหมด standard micro nano เนาะ ก็เรียกได้ว่าเป็น universal ของสมัยนี้แล้วจริงๆ นี่ ปิดปุก ปิดพุกโค้ดไว้นิดนึง คงไม่มีใครมาสแกนเห็นหรอกเนาะ กล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อ่ะ นั่นแหละ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดใช้กันดูดีกว่า เขามีอะไรบอกไหม บอกว่าให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน now ดาวน์โหลดรอนานแล้ว เพิ่งได้ซิมนี่แหละ อ่ะ เรามาลองดูกันดีกว่า ก็อันนี้ทุเรศนิดนึงเนาะ จะเป็น Note สี่ ก็จะจะ test ดู Note สี่ รองรับ สี่จี แน่ๆ ซึ่งใช้เป็น ไมโครซิม เขาก็ให้ตัวมาครบมาแหละ อ่ะ เราก็มาดูกัน อันนี้ก็ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรเนาะ ใส่ปกติ ใส่เสร็จปุ๊บเปิดเครื่องพร้อมเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะให้ดูว่า เออ ได้ซิมมาแล้วเป็นยังไง แต่ซิมตัวนี้มันโทรมัน หกสิบเก้า บาท ก็ตีว่า เจ็ดสิบ กว่าบาทเนาะ เพราะว่ามันจะมีแวตด้วย ซึ่งก็น่าจะโอเค ตรงที่ว่าถ้าสมมติคนนั้นชอบเล่นไลน์ ชอบวิดีโอไลน์ วิดีโอคอล อะไรพวกนี้ของไลน์ ไม่ว่าจะ ไลน์ ที วี work คิดว่าน่าใช้ เพราะจากที่อ่านๆมาแล้วก็ อ๋อ อันนี้มันจะมีโทร หนึ่งร้อย นาที บวกกับส่งฟรี เอส เอ็ม เอส อันนี้ตามที่มันบอกมานะ นั่นแหละ แล้วก็ปริมาณเน็ตให้ หนึ่งจุดห้า จิก อย่าลืม อ่า อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูก่อน พอดีรอมมันเป็น อีนี่นิดนึง อ่ะ โอเค ใส่ซิมเข้ามาครั้งแรกเนี่ย ถ้าเพื่อความแบบ make sure ว่ามันใช้ได้แน่ๆปุ๊บก็ให้เราเข้าไปที่ mobile Network ก่อน แต่เนี้ยได้แหละเนี่ย ถ้าสังเกตดูตัว มันซูมได้เปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวขอลองก่อน โอเค ซูมได้ สังเกตไหมครับ ตรงบริเวณนี้ มันจะบอกว่าเป็นเครือข่าย ไลน์ อ่ะ โอเค ซูมได้ผ่าน ก็แปลว่าใช้ได้ งั้นเรามาลองตั้งค่า สี่จี กันดู อืม ว่าตัว สี่จี มันจะรองรับเลยหรือเปล่า โอเค มัน prefer สี่จี แล้ว prefer แอล ที อี เนาะ เราก็เปิดได้เลยสัญญาณปุ๊บ อ่า พอเปิดมาเสร็จมันจับ สี่จี ได้เลยนะครับ ถ้าลองสังเกตดูจากที่ขวามือบน เดี๋ยวขอซูมให้ดูอีกรอบนึง อันนี้นะครับ ตรงบริเวณนี้อาจจะไม่ค่อยชัดหน่อย อ่า ช่างมัน ก็สามารถที่จะใช้ได้เลย อ่ะ มันมี message มาละ อืม มันบอกว่าอะไรมั่งไหนดูซิ บอกว่ายินดีต้อนรับสู่ Line Mobile ชื่อคุณชื่ออะไร ขอให้มีความสุขกับการใช้บริการเรา อ่ะ โอเค เราไม่สนใจ เราจะขอ ขอไม่วิดีโอไลน์แล้วกันเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้ตั้งในระบบ เดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกันแอปพลิเคชันของ Line Mobile ว่าตัวแอปพลิเคชันที่บอกว่ามันสามารถตั้งค่าได้เนี่ย มันตั้งค่ายังไงนะครับ อ่ะ เรามาดูกัน จะถึงเวลาแล้วแป๊บนึง เดี๋ยวต้องรีบเข้าไปทำงานนะครับ งานเยอะมากเลย แต่นี่เอาเวลามารีวิวให้ดูเลย ก็ <laughs> เวลางาน อีกแล้ว <laughs> ความจริงปรากฏ อ่ะ ไม่เป็นไร ขอสละเวลาแป๊บเดียวนะครับผมก็ อ่ะ เราข้ามไปเลย เราไม่เป็นไร นี่ ดูเลยนะครับ เห็นไหมเอ่ย จากหน้าจอ อันนี้นะครับผมเป็นตัวหน้าจอนะครับ interface มัน ข้อดีของ Line Mobile คืออะไร เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ มันจะมีตัวควบคุม เนี่ย ในเมนูที่ว่าข้างๆกันนะครับ ที่เขียนว่าควบคุม นี่มันจะบอกได้ว่า ตอนนี้ถ้าเราใช้เน็ตฟรีไม่จำกัด หรือเราจะใช้เน็ตความเร็วสูงสุด เน็ตฟรีไม่จำกัดวิ่งอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก เค บี พี เอส นะ อย่างตามที่เคยบอกไป มันสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้ด้วย นี่ถ้าดูจากตามข้างล่าง อ่า เราไม่ต้องสนใจ แต่เราจะมาสนใจที่ ไลน์ ว่าเป็นยังไง อ่า เรามาดูกันที่ ไลน์ ที วี นะครับผม เดี๋ยวจะเข้าไปดู อืม Project S ละกัน Project S ตอนอะไรนะ ต่อกับ Sky นี่ อันนี้นะครับ เราเปิดที่ความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ อ่ะ สูงสุดเลย สูงสุดของมันเลย นี่ เร็วมาก ฟึบ อ่า เห็นไหม
วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า
อ่ะสมเราเราอยากรู้ว่ามันเร็วจริงหรือเร็วไม่จริงใช่ไหมครับ
สิบสาม
เราก็กดกอไป อ่า แล้วก็รอมันแป๊บหนึ่ง
แล้วแต่มึงอ่ะจะเอาไงต่อชีวิตเนี่ย
เห็นไหมครับ
ก็ถ้าได้แชมป์กูคงเล่นคู่กับพี่ยาวเลยว่ะ
นี
เอา
่
แล้วถ้ามึงไม่ได้แชมป์อ่ะ
ก็ เจ็ดร้อยยี่สิบ ดูได้ไม่กระตุก อันนี้ตั้งโปรไว้แล้วว่าเป็น Unlimited
แม่ก็ต้องไม่เล่นกับพี่
สองห้าหก ถูกไหม อันนี้อ่ะเราลองเปิดดู อันนี้เปิดคลิปต่อไปแล้ว เห็นไหม ความไวถือว่าโอเคมากนะครับผม work มากๆ ก็สำหรับใครที่สนใจ สามารถ อิน มัน มันจริงๆ มันอินไว้ มันอินไว้ได้แค่ไม่กี่สิทธิ์ไง ก็อยากอินไว้แจกนั่นแหละ แต่ว่าก็ไม่กี่สิทธิ์ <laughs> เนาะ นี่ เอาให้กดผิด อ่ะ ก็เอาเป็นว่าสามารถใช้ได้ ดูได้ปกติเนาะ เราก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก เพราะเน็ตถือว่าถูกตรงไหนตรงที่สำหรับคนที่ชอบดู ไลน์ ทีวี คนที่เล่นแอปพลิเคชัน ไลน์ หรือแม้แต่วิดีโอ ไลน์ วิดีโอ อ่า แล้วก็ ไลน์ Calling คือทุกอย่างโอเค work น่าสนใจ แต่ติดอยู่ที่ว่าใช้เครือข่ายเดียวกับ ดี แท็ก เพราะฉะนั้นต้องดูว่าบางที่สัญญาณไม่ดี อาจจะลำบากนิดนึงในการใช้งาน แต่โดยรวมแล้วถือว่า อย่าพูดว่าชอบเลยแล้วกัน ดูก่อนว่าการใช้งานเป็นยังไงหลังจากนี้ เพราะมันต้องดูระยะเวลาสักเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยจะบอกได้ใช่ไหมครับผม แต่โดยรวมอ่ะถ้าจากได้ลองเทสดูเนี่ยพร้อมๆกันกับการรีวิวครั้งแรกเลย ซึ่งโอเคนะ โดยรวมชอบชอบ ก็โอเคครับผมวันนี้ไปแล้วครับ เดี๋ยวไปรีบไปทำงานต่อละ บาย